เราอยากจะช่วยคนนั้น เราอยากจะช่วยคนนี้ ตนเองอะมันยังอยากอยู่ จะไปช่วยใครเขาได้ จะไปช่วยได้ยังไง มันต้องนอกเหนือความอยากอะ จึงจะช่วยใครเขาได้ นอกเหนือความปรารถนา มันจึงจะช่วยใครได้ มันจะดี มันจะเลว มันก็ต้องนอกเหนือ มันจะถูก มันจะผิดอะ มันก็ต้องนอกเหนือ มันจึงจะโปรดสัตว์ได้ ถ้าเรายังประคอง ยังควบคุมจิตใจ ยังต้องอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละมันคับแคบ และเป็นสิ่งที่จะรองรับเหตุแห่งการที่จะปฏิฆะอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ไม่เสียในตัวมันเอง ถ้าจะคิดว่าคอยแต่จะวิ่งหามรรคผลนิพพาน นั่นแหละเขาเรียกว่าอุปทานมันซ้อน ตัณหามันแทรก สรรพสัตว์นะชอบเกิดชอบดับ ชอบที่จะผุดผุดโผล่โผล่ ชอบที่จะติดติดหลุดหลุด เราไม่เกิดไม่ดับ ไม่ผุดไม่โผล่ ไม่ติดไม่หลุด มันถึงจะโปรดสัตว์ได้ เอาสัตว์ไปช่วยสัตว์อะ มันช่วยไม่ได้ มันช่วยเขาไม่ได้ ต้องโพธิเท่านั้น จึงจะช่วยสรรพสัตว์ได้ ติดทุกข์ ติดสุข ติดความดี ติดความเลว ติดบุญ ติดบารมี ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ติดการสะสม ติดเป็นห่วง ติดหวงห่วง ติดอาลัยอาวรณ์ มันยังไหลไปทั่ว มันต้องนอกเหนือความมีความเป็นอะไรอะไร นอกเหนือสิ่งนั้นสิ่งนี้ อย่างไรอย่างไร นอกเหนือความเป็นสรรพสัตว์ มันจึงจะโปรดสัตว์ได้ โพธิสัตว์นะ นอกเหนือความเป็นสรรพสัตว์นะ ไม่ใช่ว่าติดเมตตา ติดเมตตาติดสงสาร เดี๋ยวบอกว่าตนเองเป็นโพธิสัตว์ มันแล้วไปกับทุกสัมผัสได้ แล้วไปกับอารมณ์ที่มันจรมาจรไปได้ สัมผัสทุกสรรพสิ่ง รับรู้ทุกสรรพอย่าง มันไม่ติดไม่หลุดกับทุกสรรพสิ่งสรรพอย่าง นั่นแหละ เขาเรียกว่ามันนอกเหนือ